สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยและพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับวันนี้มีข่าวหลายพื้นที่วันที่ สิบห้า เดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เราไปดูสถานการณ์ในประเทศพม่ากันต่อนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันเมื่อวานนี้ในพื้นที่เมืองปะโคกูหรือกองกำลังทหารมินองไลใช้รถบรรทุกเข้ามาในพื้นที่ประมาณหนึ่งคันแต่งตัวเป็นพี่น้องชาวบ้านแล้วแอบขนข้าวสารอาหารการกินไปให้กับพวกพ้องตัวเองที่อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ทางตะวันตกของเมืองปะโคกูนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนมีสายข่าวว่ากองกำลังทหารมินอไลจะลักลอบเอาข้าวสารอาหารการกินมาให้กับพวกพ้องตัวเองในช่วงเวลาเก้าโมงกว่าๆของวันนี้นะครับแล้วน้องๆเยาวชนใช้โดรนติดกับระเบิดนะครับประมาณสองลูกด้วยกันไปโยนใส่รถขนข้าวสารอาหารการกินทหารมินอไลแล้วแม่นยำนะครับทำให้ทหารมินอไลที่นั่งมาบนรถได้รับบาดเจ็บเสียชีวิตไปหลายนาย น้องๆเยาวชนโยนระเบิดลงใส่อย่างแม่นยำนะครับในพื้นที่เมืองปะโคกูนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันแต่กองกำลังทหารมินอไลก็ลักลอบเข้ามาอยู่ตลอดเวลานะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่รัฐชินนะครับเมื่อวานนี้มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดทางเหนือของเมืองมินตัสนะครับแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม ซี ดี เอฟ ร่วมกับทหารชินเมื่อวานนี้ใช้โดรนเข้าโจมตีก่อนนะครับหลังจากนั้นกลุ่มน้องๆเยาวชนทางภาคพื้นดินยิงปืนเล็กปืนน้อยเข้าใส่พวกมินองไลที่ประจำการอยู่ในฐานนะครับมีการสู้รบกันเกิดขึ้นประมาณสี่สิบนาที ทำให้กองกำลังทหารมินองไลเสียชีวิตไปหนึ่งนายบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม ซี ดี เอฟ เสียชีวิตไปสองนายบาดเจ็บอีกหลายนายนะครับที่มีการสู้รบกันเกิดขึ้นเนื่องจากทหารมินองไลอยู่เนินดอยได้เปรียบกว่านะครับ
มามา
กลุ่มน้องๆเยาวชนบุกเข้าโจมตีใช้โดรนโยนระเบิดก่อนแล้วภาคพื้นดินค่อยตามไปที่หลังนะครับหลังจากนั้นสู้กับทหารมินองไลไม่ได้นะครับต้องถอนกองกำลังออกมากองกำลังทหารมินองไลใช้ปืนยิงใส่โดรนกลุ่มปกป้องประชาชนตกในพื้นที่นะครับทำให้มีการได้รับความเสียหายเกิดขึ้น
มาใจเดียว
หลังจากนั้นพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงกับทหารมินองไลต้องหลบหนีออกไปจากพื้นที่นะครับ ทหารมินองไลอยู่ในฐานแล้วยิงปืนใหญ่ลงมาใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่ตลอดเวลา เมื่อวานนี้ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆเสียงปืนดังขึ้นกระหน่ำนะครับ ทหารมินองไลมีอาวุธครบมือทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กรออยู่ในฐานนะครับไม่ยอมถอยออกจากฐานนะครับหลังจากนั้นกลุ่ม ซี ดี เอฟ ใช้ลูกกระสุนไปเยอะนะครับลูกกระสุนใกล้จะหมดก็เลยต้องถอนกองกำลังออกมาจากพื้นที่ทางเหนือของเมืองมินตัสนะครับพี่น้อง เราไปต่อกันในพื้นที่ภาคสกายหรือเมืองยีซาเกียวนะครับมีกองกำลังทหารมินอลายเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่ประมาณหนึ่งร้อยนายนะครับลักลอบเข้ามาตามป่าตามเขาแล้วกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นใช้โดรนสอดส่องรูทหารมินอลายกลุ่มนี้ตั้งแต่วันที่สิบสามที่ผ่านมานะครับแล้วเดินทางเข้ามาเพื่อจะเข้ามาในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่กลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นไม่ยอมให้กองกำลังทหารมินอลายเดินหน้าเข้ามาในพื้นที่นะครับก็เลยไปดักซุ่มโจมตีตามข้างทาง มีการสู้รบกันเกิดขึ้นอย่างดุเดือดเมื่อวานนี้ในช่วงเวลาสามโมงกว่าๆจนถึงหกโมงเย็นทำให้กองกำลังทหารมินอลายที่เดินเท้าเข้ามาในพื้นที่บาดเจ็บล้มตายจำนวนมากนะครับหลังจากได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทางเหนือของหมู่บ้านนะครับแล้วพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านต่างๆคนเฒ่าคนแก่ต้องวิ่งหนีออกไปจากหมู่บ้านนะครับ ทหารมินอลายจะเสริมกำลังเข้ามาในหมู่บ้านนะครับเวลาเข้ามาที่ใดชอบมาจับพี่น้องชาวบ้านหรือเอาไฟจุดบ้านเรือนพี่น้องประชาชนอยู่บ่อยครั้งนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนกลุ่ม พี ดี เอฟ ท้องถิ่นประกาศเตือนพี่น้องชาวบ้านว่ากองกำลังทหารมินอลายกำลังจะเข้ามาในพื้นที่นะครับแต่ตอนนี้กลุ่มน้องๆเยาวชนกำลังสกัดกั้นกองกำลังทหารมินอลายกลุ่มนี้อยู่นะครับไม่ยอมให้กองกำลังทหารมินอลายเข้ามาในพื้นที่ได้ง่ายๆนะครับมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะนะครับ ทหารมินอลายยังเข้ามาไม่ได้นะครับพี่น้องยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะครับถ้าเกิดพูดไม่ชัดหรือไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับ